นี่เนาะ เดี๋ยวสิให้น้องพูแกะให้เบิ่ง ฮึบ แบ่งครึ่งกันเฮา มา นี่เนาะ หน้าตาก็สิประมาณนี้ทุกคนเอ้ย อันนี้นะกินได้ทั้งมิดทั้งเนื้อเนาะ แม่นบ่ น้องพูคือผิวคล้ำลงเนาะช่วงนี้เนาะ ตากแดดคอดมันหลายบ่ หืม <laughs> แล้วคอดมันน่ะ ทางนั้นว่ายังบ่แล้ว <laughs> ขายเบิดแล้ว ได้เท่าใดปีนี้ บ่จัก เป็นจังได๋รสชาติ หวานอยู่บ่ <laughs> เปิดภาพมาอีก มื้อนี้ก็อยู่ที่งานบุญเนาะทุกคน บุญแจกในบ้านโคกป่าวายนี่แหละ ทุกคนเลย จึงเป็นนั่นพี่น้องกันนี่แหละเนาะ โดยบุญแจกข้าวหาพ่อเฒ่านิด สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิอยู่ในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบแม่ในนภาชาแนล โดย ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเที่ยงๆ เนาะ พอดีเพิ่นย่อข้าวย่อน้ำ แขกคนที่ว่ามาร่วมหมู่ร่วมทาน มาร่วมบุญในมื้อนี้ ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม พายุเข้าพี่น้องเอ้ย คือว่าฝนสิตก อย่าฟ้าวตกเด้อเนาะ เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลแล้วก่อน เป็นอากาศพอดี เย็นๆ ลมเล็กน้อย อากาศมืดครึ้มมื้อนี้ โดยเนาะ กับข้าวกับปลามื้อนี้ก็มีลาบ มีก้อย มีแกง มีส้มตำ
มันยังเลือดยังนี่
โอ้ อันว่าบักเล่นนะ งามอีหลีเนาะ คักได้ตำส้มตำบักเล่นนะ
ยุ่งไม่ถอดกินอีกบ้างเลย แล้ว ก่อนกันลาย ยังจะปองน้องลาย
หลังจากมาแต่ดอง มางานบุญต่อมานี่เนาะ หยุดบ่ได้ไปตรงเตง เพราะว่ามีงานบุญงานดอง เพื่อนเอาเพื่อนใกล้เคียงกัน บ่หยุดก็บ่ได้ บ่มาก็บ่คือ หมู่ฮอดหมู่หาเลย เพิ่นนั่งทางนั้นในเฮือนนำแน่เนาะทุกคน เพราะว่าอยู่นอกกะเดิ่นเพิ่นบ่กว้าง เดิ่นแคบ ก็บ่มีบ่อนนั่ง บ่มีเต็นท์ เต็นท์มีแต่ชุดเดียวหนึ่งติเนาะ
เบิดเลยได้เข่า
เต็นท์มีแต่ชุดเดียวพี่น้องเอ้ย คนกะหลาย หลายพอสมควรอยู่ แต่บ่มีบ่อนนั่งปานใดเนาะ มา ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาต <coughs> พี่น้องเบิดทุกคนที่ว่าอยู่ในงาน ที่ว่าอยู่ในคลิปมื้อนี้เนาะ เราขายหมักสลี
เออพี่ซอยนี่
เดี๋ยวสิกลับมาซื้อซอยอยู่
มาใหม่นี่
หมักสลีพันหยังคือน้อยแท้
ข้าวเหนียวนะ
โอ้ 1,800บ่ เดี๋ยวจะมาซื้อซอย ทางนั้นขายยังสะโอ้ พักที่เพิ่นเลาะอันยายพักเข่าอะไรเนาะ โอ้ ทางพุ่นกะ วงกุ้งไก่เนาะ ว้าผลสีทื่นลงมาจากพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะคึมช้ำเนาะ หาขายอย่างนี้ <laughs> อ่ะเบิ่งกันเด้อมองใดบ่ทั่วบ่ถึงเนาะเอิ้นเอาเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ตังบอนไผ่สนังอะสาว อันน่ะ นี่นะใกล้ๆเราดิใกล้สาวเลิศนี่ เออ ผู้ได้ทางผู้เสร็จผู้ชายผู้ใดตังว่างอยู่ โต๊ะตั้งบ่พอกันนั่งเนาะเพราะว่าเต็นสุดเดียว เดินลากก็บ่กว้างพี่น้องเอ้ย ตำมะฮุงขายขาดไว้ก่อนหมู่เนาะ
ขาดแล้ว
<laughs>
ว่าไปได้หน่อยนี่จ้ะ
ตำมะฮุงกระซ้ำหนึ่งเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
ผู้ยาย
กระมังหนึ่ง
พี่น้องเอ้ยบ่อิ่มก็อดเอาเด้อข้าวหมด
ข้าวเบิดบ่
เอายังน้อยยังมาข้าวทั่วได้น่ะเอาไปหมดได้สองพ่อ
โอ้เห็น
หนึ่งได้
เห็นเพิ่นพายอยู่ยังหลายอยู่นะ
อยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
น้ำเบา
เท่อยู่พุ่นน่ะ
น้ำเบาไข่น่ะ แต่เขาน่ะเฮ้ยขออนุญาตไปเลยเด้อ
ไม่ไปไม่ไปยังเหลืออยู่
<laughs> โอ้ยแม่ครัวเอ้ยเอาเลยเด้อตีฉินนะเด้อ
ขายละขายดีอยู่ดิ
สบายดีเด้อทุกคน
ไปพูดแล้วไก่พูดแล้วไป หาหกถุง เก็บเอาแน่เลย เก็บมันเลยเอ้ยนั่นมัน
มื้อนี้บ่อนนั้นว่าตักแกงเนาะพี่น้อง ห่านแกงตัวนี้
บ้านแกงเลย
สบายดีเด้อแม่ครัว ห่อนทันทวนดีหากระโปรงได้เนาะ
แซ่บสิ ให้กูอันกะละมังนั่นอยู่ไปจักกู เออกะละมังมันได้อันเดียวสิดอกจับเด้อ นับบ่เป็นเนาะนี่ เฮ้ย
ก็บ่
จับสิแล้วดิ มาข่ม บ่ความดอก
งุมงับเลยที่เฮ้ย บัดไปก็ให้เพิ่นจับเอาเองเพิ่นเจ้าก็บ่ป้ากระตุก
มันอยากป้าเลยเนาะ พูดนะ
ใช่หมดนี่
เอาบนตักบ่หน่อยข้าวเลยบ่
เต้าอย่างเดียว เต้าอย่างเดียวแล้ว เฮ้ยมันขาดเลยบ่ได้เท้า ขายบ้านเลยเด้อ น้องตะกี้กันตามตัวนี้มันสิปิดเลยผมว่าแกะ
ตำหุ่งอะขายดีเบิดก่อนโม ป้าน้องผู้เห็นยังนี่สบายดีเด้อ <laughs> เกินพี่น้องเอ้ยข่าวเบิดบ่นะ ฮะ ข่าวอันว่ายอมพระท่านพอกันพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็สิหนึ่ง บ่ท่านดอกหนึ่งให้เพิ่นกินกันเนาะคือหนึ่งแม่คงแม่ครัวนี่แหละ กิน <laughs> สิหนึ่งเอาเป็นหม้อน้อยอย่างซี่ทุกคนเลย ปกติสิมีหม้อใหญ่ๆเนาะนี่เพิ่นหนึ่งเสริมบ่หรือว่าจังใดนี่ข้าวทางบ้านใหญ่พี่น้องเอ้ย ยังเพิ่นนั่นน่ะยากสิมาล้างถ้วยเลย <laughs> บังเอิญมาเจอน้องผู้อยู่ในงานนี่เนาะเพิ่นมา ซอยเวียกซอยงาน <coughs> อยู่ในงานบุญนี่แหละพี่น้องเอ้ย กะหึงพอสมควรนะถือว่าบ่ได้พ่อน้องเพิ่นเนาะบ่ค่อยมีเวลาบ่ได้ไปหาน้องเพิ่นก็อยู่ไร่อยู่นา ช่วงนี้ก็ นอกจากมีบุญมีหยังจังสิพ้อกัน เห็นเด็กน้อยอันว่าต่อยหมากน้ำนุ่มเดี๋ยวไป <laughs> อันว่าขอกินน้ำข้าวเจ้าก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ หลายปีแล้วบ่ได้กิน โอ้ยขอกินแน่หมากน้ำนุ่มนะ ซิมแน่จักหมาก นี่ทุกคน หมากอันว่า ละมุดหรือว่าหมากน้ำนุ่มเนาะ หมากละมุดตัวนี้นะ <laughs> พี่น้องเด็กน้อยว่าคันยอดวิวแตกเดี๋ยวแบ่งกันเรื่องเงินไปสั่น ซอยกันกดไลค์กดแชร์เด้อสิได้มีอันว่าเงินแบ่งเด็กน้อยเนาะ จะบ่ได้มีนอนบ่ฮัม ปิดอันนี้เอาให้สาวหน่อย ฮึบ อึบ อึบ <laughs> นี่เนาะ หากะสิได้มา กินอีกปีนี้ตั้งแต่ โดนเลยพี่น้องตั้งแต่อันว่ากกในเฮือนข่อยเพิ่นบักไปเนาะ ประมาณ ขอบใจเด้อล่ะเอาหมากหนึงประมาณ10 ปีได้เลยแหละทุกคนเนาะ ในรอบ10 ปี ที่ว่าสิมาซิมหมากละมุดอีก เทื่อหนึง <laughs> เดี๋ยวสิมาแกะให้เบิ่งว่าข้างในมันเป็นจังไดเนาะ นี่แหละหมากละมุดบ้าน นอกของนาเฮา นี่เนาะเดี๋ยวสิให้น้องผู้แกะให้เบิ่ง ฮึบแบ่งครึ่งกันเฮา มา นี่เนาะ หน้าตาก็สิประมาณนี้ทุกคนเลย อันนี้นะกินได้ทั้งมิดทั้งเนื้อเนาะแม่นบ่ น้องผู้คือผิวคล้ำลงเนาะช่วงนี้เนาะ ตากแดดคอดมันหลายบ่ หืม <laughs> แล้วคอดมันน่ะ ทางนั้นว่ายังบ่แล้ว <laughs> ขายบ่แล้วได้เท่าไรปีนี้ มาจากลำเพิ่น เป็นจังไดรสชาติ หวานอยู่บ่
หวาน
<laughs> น้องเพิ่นเขินอายคนเลย อ่ะป้าไอ้น้องเพิ่นกินหมากละมุดน้องเพิ่นอาย แซ่บๆ ยังให้สิตำมะฮุ่งไหมบ่บัด
เล็กน้อยกับปอกกับแปะหนังค่ะ
<laughs>
เฮายิ่งเข่าว่ะเอารับที่เฮากินเลยว่ะ เนี่ยลูกสาวนี่ไปจักกับเขาลูกหมดจัก
ตำมะฮุ่งรอบสองเนาะ รอบแรกขายดีเบิด <laughs> นี่ตำแม่ครัวสิกินเองบ่ เพิ่นตำกินนี่ย่อแขกย่อคนมาแล้ว
ใส่อันผักเทียม
ข้าวต้มตัด
ใช่ เอามากูจะกินอยู่
มีหยังเด้บัดนี้
กูจะกินอยู่
ผ้ากองบุญบ่
แตงโม
ผ้ากองบุญบ่วะ
ผ้าเข่า
ยักคู่
เอาซ่อนไป
ผ้ากองบุญได้สิทันมาทันเลิกติ
ลงกัน ลาบซีน เดี๋ยวมาพริกเอาบ่ เทียนเลย ไผได้เทียนไปจุไฟอ้อยไฟก็ได้ บ่หวงบ่ห้ามตัวนี้
ใช้ประโยชน์ได้เบิดทุกอย่างเนาะ
ได้เบิด
ยาคู่เพิ่นบ่เอาเพิ่นเอาแต่ <laughs> เอาแต่ปัจจัย
เข้าบ่ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้จกเอาไปโลดนางเลย โอเค บ่พอมาเอาเด้อ
มาเบิ่งใกล้ๆ อื้อหือ
เผ็ดดิ
ไปไวมาซะ โอ้ ปลาแดกกะตวงๆ พี่น้องเอ้ย บาดนี่ โอ้ เตะดังทวนแล้ว
เข้าได้
เคยใส่เนาะ บ่เคยกิน
มันแหลกมันดีนะ
ขาดหยังขาดได้ ขาดแป้งนัวนะ โอ้
เอ้า บ่เห็นบ่เขาว่าทองจะขึ้นก็ยากว่ะ ทองคำจะขึ้นก็ยาก ขอแต่ชูรสจะขึ้นเขา
<laughs> เพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้ออยู่แล้วทองเนาะ ทองคำอย่าขึ้นก็ขึ้น คะแนนแป้งนัวอย่าขึ้นพี่น้องเอ้ย แป้งนัวขึ้นนี่แล้วแหละ
โตก็ไปซื้อมาใส่ไป
เฮาตำหน่อยนี่นะแซ่บเลย เพราะว่าเครื่องมันพอเนาะ
ขาดมะกอก
บ่มีมะกอกซ้ำติ
ตกลงนวลเก่าไหม
จับไว้ได้ปองไงแฮะ อ๋อ
หน่วยเลย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่เบิดนี่โหลดเบิด <laughs> ผมได้โหลดนะ
นวลเก่าเด้อ โอ้ ขมิ้นขึ้นมาพร้อมบ่
โอ้ ขาดถ่านไก่ซอนก็บ่แล้วแล้ว
บ้านทางไหน
หยอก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  ว้าย เผ็ด
แดงบัดเฮ้ย บ่แดงบัด
บ่แดง เพราะว่าเราตำบ่ได้มุ่นปานใดเด้ ทำนี่แหละ
แซ่บได้บัด ตำใส่ครก ที่นี่ตำใส่กระซ้ำ
กินนี่ซาวเอากินนี่
ซิมได้ไหม
ซิมได้เฮ้ย หลายปากเฮ้ย
ซิม เป็นนวดแหละมันเก่าแล้ว
ตักขึ้นมาดู หือ
เอาบ่ พอเนาะ
ปากอีกพอแล้วจังได้ปาก
มาถ้วยจาน
แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว
ไปยั่วนี่บ่
อ่ะ โอเคพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอโตจบคลิปก่อนบัดนี้เนาะ กินข้าวก่อน <laughs> ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี